เพื่อนๆ เราเพิ่งได้ถ้วยมา แต่เรายังไม่ผ่านการรีมิกซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันค่ะ อันนี้เราก็ยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำดูพร้อมกันค่ะ ว่าเราจะผ่านคลิปรีมิกซ์หรือเปล่า ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องไปหาคลิปก่อนนะคะ อันนี้เราจะไปหาคลิปวิดีโอที่ที่เพื่อนที่เขาเปิดให้รีมิกซ์กันนะคะ ทุกคน สมมุติเราได้นี้แล้วนะคะ ทุ่งหญ้า เราก็ต้องกดไปที่ขีดสามขีดก่อนนะคะ ด้านล่างที่เป็นจุดสามจุดนะคะ ว่าเขาเปิดรีมิกซ์ให้หรือเปล่า มันจะมีเครื่องหมายลูกศรบอกนะคะ ลองกดเข้าไปนะคะ ปึ้ง จะมีลูกศรกลมๆคำว่ารีมิกซ์นะคะ คลิปนี้เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ปึ้งขึ้นมา ภาพกระเป๋าจะเป็นภาพของช่องเรานะคะ แล้วส่วนอีกภาพด้านซ้ายเป็นทุ่งหญ้าช่องที่เราจะรีมิกซ์ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วถ้าเราไม่เอาเราจะเอาวิดีโอในคลังของเรา เราก็กดมาในคลังนะคะ รูปภาพ พอได้วิดีโอในคลังของเราปุ๊บ ฝั่งซ้ายก็จะเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นวิวแล้วนะคะ ที่เราเลือกมาในคลังวิดีโอของเราค่ะ นี่ก็ปล่อยให้เขาเล่นไปนะ เล่นไปสักพักหนึ่ง
อันนี้พอเราได้วิดีโอแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเราจะไปใส่
เราก็จะมาใส่ข้อความ
ตาม
ที่เราชอบนะคะ
ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือ
เริ่มพิมพ์กันเลยค่ะ
พิมพ์ไปเรื่อยๆ ตามที่เราชอบนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ไป พิมพ์ให้เสร็จ เนี้ย เสร็จแล้วเราก็จะใส่สีก็ได้นะคะ ลองกดไปที่สีหรืออะไรอย่างเงี้ย ตามที่เราชอบ กดไปเรื่อยๆ เอาสีอะไรสีเขียวตามตามใจเราค่ะ ที่เราเลือกไว้นะคะ เสร็จแล้วมาวาง ว่าเราจะใส่สติกเกอร์ด้วยก็ได้นะคะ เนี่ย สติกเกอร์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ เอียงซ้าย <coughs> หรือว่าเอียงขวาก็ได้ค่ะ ถ้ามันใหญ่ อย่างเช่นตัวหนังสือสติกเกอร์มันใหญ่ แล้วก็สามารถหดมันได้นะคะ เลื่อนขึ้น แล้วก็หดตัวให้มันเล็กลง เพราะมันบังภาพของเราค่ะนะหดเล็กลงนี้นะคะ เอาที่เราชอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดถัดไปนะคะ ถ้าเราชอบแล้วดูแล้วว่าเราชอบนะคะ กดถัดไป เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องใส่แฮชแท็กนะคะ เอาคำว่า รีมิกซ์ คลิปเรียลแล้วกันนะคะทุกคน ใส่ไปเพื่อนๆจะได้เห็น อันนี้ก็ขึ้นไว้แล้วนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็พิมพ์อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย พิมพ์ไปเลยค่ะ เอาให้สวยงามที่เราชอบนะคะ เราพิมพ์เสร็จ เราพอใจแล้วค่อยกดแชร์กันนะคะ ในตัวสีฟ้าๆข้างล่างอะค่ะ ปึ๊บ วางให้สวยงาม เลื่อนลงมาดูอีกรอบนึง เสร็จแล้วค่อยกดแชร์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ เจ้าของคลิปที่เรารีมิกซ์นะคะ แล้วเราก็จะออกไปหน้า อีกหน้าหนึ่งนะคะ ไปดูว่าเราจะผ่านกฎหรือยัง ส่วนน้องคนนี้ยังยังไม่ผ่านนะคะ เพื่อนคนนี้ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวเราก็ไปกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เขาหน่อยนึง ส่วนหน้าหลักของเรานะคะ เดี๋ยวหน้าหลักของเราเราจะเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะผ่านหรือเปล่า กดรีเซ็ตอีกรอบนึง นี่คลิปเรามาแล้วค่ะ กดเข้าไปดูนี่ไง คลิปของเรานะคะ ที่รีมิกซ์กับ กับช่องพี่เขาเมื่อกี้ นี่ไงคะ เสร็จแล้วไปหน้าแดชบอร์ดของเรานะคะทุกคน เราจะไปเช็คดูว่าเราผ่านกับกฎรีมิกซ์ของเรียวหรือยัง ไปหน้าแดชบอร์ดเลยค่ะ นี่กดเข้าไปดูถ้วย นั่นไงทุกคน เห็นไหมคะ มันขึ้นตัวสีส้มๆแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ